同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตี้ลิ่วเคอ บทที่หกเรื่องใจฮั่วหยวนใจฮั่วหยวนแปลว่าในสวนดอกไม้ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามนะคะใจฮั่วหยวนใจฮั่วหยวนแปลว่าในสวนดอกไม้ ก่อนที่เราจะไปอ่านบทสนทนากัน เรามาทบทวนความรู้เดิมและเพิ่มเติมคำศัพท์ใหม่กันก่อนค่ะ คำที่หนึ่ง หยุน หยุน แปลว่าเมฆค่ะ คำที่สอง เทียน เทียน แปลว่าท้องฟ้าค่ะ คำที่สาม เฉา เฉา แปลว่าหญ้าค่ะ คำที่สี่ ชู่ ชู่ แปลว่าต้นไม้ค่ะ คำที่ห้า ฮัว ฮัว แปลว่าดอกไม้ค่ะ คำที่หก หนิงเหมิง หนิงเหมิง แปลว่ามะนาวค่ะ คำที่เจ็ด เย่จือ เย่จือ แปลว่าน้ำมะพร้าวค่ะ คำที่แปด เกา เกา แปลว่าสูงค่ะ คำที่เก้า เซียง เซียง แปลว่าหอมค่ะ คำที่สิบ เถียน เถียน แปลว่าหวานค่ะ คำศัพท์เสริม คำที่หนึ่ง ไปเซ่อ เซ่อ คำเดียวแปลว่าสี ไป คำเดียวแปลว่าขาว ไปเซ่อ รวมกันแปลว่าสีขาวค่ะ คำที่สอง เฮยเซ่อ เฮยเซ่อ เฮย คำเดียวแปลว่าดำ เฮยเซ่อ รวมกันแปลว่าสีดำค่ะ คำที่สาม หลานเซ่อ หลานเซ่อ แปลว่าสีฟ้าค่ะ คำที่สี่ 绿色绿色 แปลว่าสีเขียวค่ะ คำที่ห้า 红色红色红 คำเดียวแปลว่าแดง 红色 รวมกันแปลว่าสีแดงค่ะ หก เตอะ เตอะ แปลว่าของหรือว่าที่ค่ะ ตัวอย่างการใช้เตอะนะคะ หนึ่ง ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ ตัวอย่างแรกค่ะ 我的妈妈แม่ของฉัน 我的笔ดินสอของฉัน 我的眼睛ตาของฉัน สอง ใช้บอกลักษณะคำนามนั้นๆ ในที่นี้หมายถึงที่ ตัวอย่างประโยค 红红的苹果แอปเปิลที่แดงๆ 蓝蓝的天ท้องฟ้าที่ฟ้าฟ้า 白白的云เมฆที่ขาวๆ 香香的花ดอกไม้ที่หอมหอม 甜甜的椰子น้ำมะพร้าวที่หวานหวาน และในบทนี้นะคะ เราจะใช้เตอะที่มีความหมายคำว่าที่กันค่ะ และต่อมานะคะ เราก็จะมาเรียน课文บทสนทนาในเรื่องของ在花园ในสวนดอกไม้กันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในบทสนทนา在花园ในสวนดอกไม้ เดี๋ยวเรามาอ่านบทสนทนาและทำความเข้าใจว่าในบทสนทนานี้เขาพูดเรื่องอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามนะคะ 蓝蓝的天เทียน แปลว่าท้องฟ้า เตอแปลว่าที่ หลานมาจากคำว่าหลานเซ่อที่แปลว่าสีฟ้า หลานคำเดียวแปลว่าฟ้า หลานหลานเตอะเทียน แปลว่า ท้องฟ้าที่ฟ้าฟ้า ต่อมา เซียงเซียงเตอะหนิงเหมิง หนิงเหมิง แปลว่ามะนาว เตอะแปลว่าที่ เซียง แปลว่าหอม เซียงเซียงเตอะหนิงเหมิง แปลว่า มะนาวที่หอมหอม ต่อมาค่ะ 绿绿的草草แปลว่าหญ้า เตอะแปลว่าของ 绿มาจากคำว่า绿色绿คำเดียวแปลว่าเขียว 绿绿的草แปลว่าหญ้าที่เขียวเขียว ต่อมาค่ะ เถียนเถียนเต๋อเย่จือ เย่จือแปลว่าน้ำมะพร้าว เต๋อแปลว่าที่ เถียนเถียน แปลว่าหวานหวาน เถียนเถียนเต๋อเย่จือ แปลว่าน้ำมะพร้าวที่หวานหวาน ต่อมาค่ะ ป๋ายป๋ายเต๋อหยิน หยิน แปลว่าเมฆ เต๋อแปลว่าที่ค่ะ ป๋ายป๋าย ป๋ายมาจากคำว่าป๋ายเซ่อที่แปลว่าสีขาว ป๋ายป๋ายเต๋อหยิน แปลว่าเมฆที่ขาวขาว สุดท้ายนะคะ เกาเกาเต๋อชู่ ชู่ แปลว่าต้นไม้ เต๋อแปลว่าของ เกา แปลว่าสูง เกาเกาแปลว่าสูงสูง เกาเกาเต๋อชู่ แปลว่าต้นไม้ที่สูงสูงค่ะ หลังจากอ่านบทสนทนาเสร็จแล้วเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับรูปประโยคไวยากรณ์กันค่ะ โครงสร้างคำคุณศัพท์หรือกริยาตามด้วยคำว่าเตอะตามด้วยคำนาม เรามาดูตัวอย่างประโยคที่หนึ่งกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หลานหลานเตอะเทียน แปลว่า ท้องฟ้าที่ฟ้าฟ้า ตัวอย่างที่สอง เฮยเฮยเตอะโถฝ่า แปลว่า ผมที่ดำดำ ตัวอย่างที่สาม หงหงเตอะเฉาไหม แปลว่า สตรอเบอรี่ที่แดงๆ ตัวอย่างที่สี่ เถียนเถียนเตอะถังกัว แปลว่า ลูกอมที่หวานหวาน ตัวอย่างที่ห้า เถียนเถียนเตอะเย่จือ แปลว่า น้ำมะพร้าวที่หวานหวาน ตัวอย่างที่หก เก้าเก้าเตอะชู่ แปลว่า ต้นไม้ที่สูงสูง ตัวอย่างที่เจ็ด เก้าเก้าเตอะฉางจิ่งลู่ เก้าเก้าเตอะฉางจิ่งลู่ แปลว่า ยีราฟที่สูงสูง เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจรูปประโยคไวยากรณ์ในเรื่องนี้มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ เราก็จะมาวาดรูปคุณแม่กันค่ะ เขามีประโยคมาให้ทั้งหมด สี่ ประโยคนะคะ ที่อธิบายลักษณะของคุณแม่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามาหมาโยจุดๆๆคุณแม่มีอะไรบ้าง ประโยคที่หนึ่ง 高高的鼻子鼻子แปลว่าจมูกค่ะ เตอะแปลว่าที่ กาวแปลว่าสูง 高高的鼻子แปลว่าจมูกที่ สูงสูงก็คือ จมูกที่โด่งโด่งนะคะ ประโยคที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเตอะเอียนจริง เอียนจริงแปลว่าตาค่ะ เฮ้ยแปลว่าดำ เฮ้ยเฮ้ยเตอะเอียนจริงแปลว่า ตาที่ดำดำ ประโยคที่สาม ช้างช้างเตอะโถฝะ โถฝะแปลว่าผมนะคะ ช้างแปลว่ายาว ช้างช้างเตอะโถฝะแปลว่า ผมที่ยาวๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ เสี่ยวเสี่ยวเตอะจุย จุยแปลว่าปากค่ะ เสี่ยวแปลว่าเล็ก เสี่ยวเสี่ยวเตอะจุยแปลว่า ปากที่เล็กๆ ทีนี้นักเรียนรู้ลักษณะของคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนวาดรูปของคุณแม่เนี่ยลงไปในกรอบตามที่เขาอธิบายลักษณะเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้เซียเคอร์แล้วพบกันใหม่ใจเจียนค่ะ